สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โหสายคอรอแล้วหนึ่งกลุ่มจะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เห็นน้องลิซ่าของเราปรากฏตัวกันให้เห็นแบบล่าสุดกันแล้วจ้า ซึ่งมีคนนะครับเขาไปเห็นว่าน้องลิซ่าเนี่ยไปซื้อของช้อปปิ้งกันในร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่งในประเทศเวียดนาม ซึ่งน่าจะเป็นเมืองโฮจิมินห์นั่นเองนะจ๊ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นร้านค้าอะไรนะจ๊ะ น่าจะเป็นร้านเสื้อผ้าทั่วๆไปที่แบบว่าสามารถหาซื้อได้ง่ายเพราะว่าดูจากการที่น้องลิซ่าของเรานั้นนั่งชิลในร้านรอพี่ๆเดียน่าพี่ก้อยแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยหันหลังอยู่นะจ๊ะแอดก็ไม่มั่นใจว่าใครนะแต่น้องลิซ่าของเราน่าจะนั่งข้างๆน้องพาริสานั่งรอแบบพี่ๆเลือกเสร็จแล้วยังคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแอดขำหน้าน้องลิซ่ามากว่าเออเธอเลือกกันเลยนะตามสบายฉันนั่งพักแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะถ้าทางจะเดินกันมาทั้งวันแล้วนั่นเองนะเพื่อนๆเดินกันเหนื่อยสักเล็กน้อยแล้วก็ขอนั่งพักบ้างอะไรบ้าง ซึ่งพี่ทางเคาน์เตอร์ตรงนี้นั้นเขาก็แบบแต้มบุญสูงมากๆได้เห็นทุกคนในระยะใกล้ขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นน้องลิซ่าของเราพี่เดียน่าหรือคนอื่นๆด้วยนั่นเองนะจ๊ะโอ้โหถ่ายวิดีโอมาฝากพวกเราแบบ น่ารักจริงๆเลยขอชม <laughs> ไม่นั้นเราคงไม่ได้เห็นน้องลิซ่าว่าเอ้ยไปอยู่ที่ไหนนะตอนนี้กลับไทยมาปุ๊บไม่อยู่นิ่งนะจ๊ะใช้ชีวิตเต็มที่ในของวัยรุ่นของเราจริงๆ ที่ตอนแรกนะจ๊ะมาถึงก็ happy birthday คุณพ่อเสร็จปุ๊บ ไปผับที่ทองหล่อจากนั้นก็ต่อที่เวียดนาม โอ้โหแล้วจะไม่บอกให้เที่ยวทั่วโลกไปกับน้องลิซ่ากันได้ยังไงล่ะจ๊ะ คือเป็นผู้หญิงที่ไม่อยู่นิ่งจริงๆ energy มาเต็มจัดเต็มกันมากๆเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะ ต้องถือว่าแอดมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่ากันหน่อยในคลิปนี้นะจ๊ะไม่มาไม่ได้เพราะมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ คือมาส่องดีๆก็จะเหมือนว่าเห็นน้องลิซ่าของเรากับน้องพาริสาเนี่ยนั่งกันอยู่สองคนแบบเออหนูเลือกเสร็จแล้วหนูซื้อเสร็จแล้วรอพี่ๆกันดีกว่านะจ๊ะใส่ช็อปใส่อะไรกันไปนะจ๊ะตามภาษาสาวๆนั่นเองนะเพื่อนๆนะก็ยังไม่อยากไปเลยยังอยากอยู่กับเพื่อนๆต่อแต่ว่าก็เอามาอัปเดตกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยแน่นอนเลยว่าแอดเนี่ยจะรีบเอามาฝากเพื่อนๆกันอย่างแน่นอนมาหวีดไปด้วยกันนะจ๊ะวันนี้น้องลิซ่าก็แต่งตัวชิลๆสบายๆเนาะทำหน้าสดนะจ๊ะอยากให้เปิดหน้ามาโชว์คอลลาเจนกันนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าน้องลิซ่านั้นเวลาหน้าสดต้องบอกว่าน่ารักมากๆกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะอ่ะไปกันจริงๆแล้วจ้าเดี๋ยวจะรำคาญแอดนะจ๊ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า
750